โรงเรียนบ้านนิคมสายโท สิบสอง เหนือ เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ตั้งอยู่หมู่ที่ แปด ตำบลสายตะกู อำเภอบ้านกรวด จังหวัดบุรีรัมย์ เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีนางสาวอรพรินทร์ กมลชิต เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน และมีข้าราชการครูทั้งสิ้นจำนวน สี่ คน พนักงานราชการ หนึ่ง คน เจ้าหน้าที่ธุรการ หนึ่ง คน และนักการภารโรง หนึ่ง คน โรงเรียนมีพื้นที่ทั้งหมด ยี่สิบห้า ไร่ มีเด็กนักเรียนทั้งสิ้น หกสิบเจ็ด คน ปรัชญาโรงเรียน ประพฤติดี มีวิชา พัฒนาชุมชน สีประจำโรงเรียน สีแสดเหลือง โรงเรียนได้จัดทำพันธกิจ โดยจัดระบบการศึกษาที่หลากหลายให้ได้ตามมาตรฐาน มีการประสานภาคีเครือข่าย เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต และส่งเสริมการดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง การประเมินผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลง และการประเมินผลการปฏิบัติงานสำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ ลักษณะงานที่เสนอให้ครอบคลุมถึงการวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และการปฏิบัติการสอน การส่งเสริมสนับสนุน การพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ การนิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมินผล การจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา การศึกษา วิเคราะห์ หรือวิจัย เพื่อแก้ปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา
เป็นที่ยึดใจเราให้ใฝ่ศึกษาพัฒนาการเรียน โรงเรียนเราสิบสองเหนือเรารักศรัทธาประพฤติดีมีวิชา ร่วมพัฒนาชุมชน การกีฬาระบือไปทุกแห่งหน
จัดทำแผนนิเทศการจัดการเรียนรู้
โรงเรียนเรา สิบสองเหนือนามนี้เกลือไกรพวกเรา
ที่สอดคล้อง กับแผนปฏิบัติการประจำปี
ภูมิใจอยู่ในสถาบันเรา
ดำเนินการการนิเทศแบบกัลยาณมิตร
งามประเทือง
กำกับ
แสกเดือนเคียงคู่นานเนา
ติดตาม ประเมินผล
เป็นที่ยึดใจเราให้ไฟศึกษาพัฒนาการเรียน
พัฒนาระบบประกันคุณภาพการศึกษา และ
โรงเรียนเรา
รายงานผลการประเมินตนเอง
สิบสองเหนือเรารักศรัทธาประพฤติดีมีวิชา
หนึ่ง มีแผนการนิเทศภายในสถานศึกษา
ร่วมพัฒนาชุมชน
เพื่อพัฒนากระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ
การกีฬา ระบือไปทุกแห่งหนครูนักเรียนทุกคน
พัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี คนเก่ง
มีคุณภาพและคุณธรรม
และมีความสุข สอง มีคณะกรรมการนิเทศภายใน
โรงเรียนเรา สิบสองเหนือแดนนี้สุขจริงพวกเรา
ที่มีส่วนร่วมในการนิเทศแบบกัลยาณมิตร
ชายหญิง
สาม
พักพิงรักและศรัทธา
มีระบบประกันคุณภาพ และรายงานผลการประเมินตนเองทุกปี
รวมน้ำใจ หนึ่งเดียวยึดเหนี่ยวบูชาสถาบันก้าวหน้าการศึกษาก้าวไกล
ผลที่เกิดกับผู้เรียน ผู้เรียนร้อยละเก้าสิบ ผ่านการประเมินตามมาตรฐานการเรียนรู้และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ผลที่เกิดกับครู มีแผนการจัดการเรียนรู้ ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จัดทำรายงานการวิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล
โรงเรียนเรา สิบสองเหนือนามนี้เกลือไกรพวกเราภูมิใจ
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จัดทำรายงานการใช้สื่อ
อยู่ในสถาบันเรา
การใช้เครื่องมือวัดผลประเมินผล
งามประเทืองแสกเดือนเคียงคู่นานเนา
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผลที่เกิดกับสถานศึกษา
เป็นที่ยึด ใจเราให้ไฟศึกษาพัฒนาการเรียน
โรงเรียน พัฒนาระบบการนิเทศภายใน และระบบการประกันคุณภาพการศึกษา
โรงเรียนเรา สิบสองเหนือเรารักศรัทธาประพฤติดี
สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา
มีวิชา ร่วมพัฒนาชุมชน
การบริหารจัดการสถานศึกษา
การกีฬา
ด้านงานวิชาการ ด้านการบริหารงานบุคคล ด้านงบประมาณ
โรงเรียนเรา
ด้านบริหารงานทั่วไป
สิบสองเหนือน้ำนี้เกลือไกร
ให้เป็นไปตามกฎหมาย
พวกเรา
ระเบียบ
ภูมิใจ
ข้อบังคับ
อยู่ในสถาบันเรา
นโยบายต้นสังกัด
งามประเทือง
นโยบายและจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา
แสกเดือนเคียงคู่นานเนาเป็นที่ยึด
ประถมศึกษา
ใจเราให้ไฟศึกษาพัฒนาการเรียน
บุรีรัมย์เขตสอง และการดำเนินการตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี
โรงเรียนเรา สิบสองเหนือเรารักศรัทธาประพฤติด
การบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริม
ีมีวิชา
พัฒนาผู้เรียน
ร่วมพัฒนาชุมชน
การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน
การกีฬา
การบริหารจัดการสถานศึกษา
ระบือไปทุกแห่งหนครูนักเรียนทุกคน
ให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบข้อบังคับ
มีคุณภาพและคุณธรรม
นโยบาย และตามหลักการบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดี
โรงเรียนเรา สิบสองเหนือแดนนี้สุขจริงพวกเรา
และมีการจัดทำคำสั่งมอบหมายงานการบริหารสถานศึกษาทั้งสี่ฝ่าย
ชายหญิง พักพิงรักและศรัทธา
หนึ่ง
รวมน้ำใจ
มีคู่มือการบริหารจัดการศึกษาทั้งสี่ฝ่าย
หนึ่งเดียวยึดเหนี่ยวบูชาสถาบันก้าวหน้า
สอง มีคำสั่งมอบหมายงาน
การศึกษาก้าวไกล
สาม การมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการสถานศึกษาของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ภาคีเครือข่ายของผู้ปกครอง คณะครู และนักเรียน สี่
โรงเรียนเรา
รายงานผลการดำเนินงาน
สิบสองเหนือนามนี้เกริกไกร
ต่อคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน
พวกเราภูมิใจ
หน่วยงานต้นสังกัด
อยู่ในสถาบันเรา
และ ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
งามประเทือง
ได้รับทราบ
แสดเหลืองเคียงคู่นานเนาเป็นที่ยึดใจเราให้ไฟศึกษาพัฒนาการเรียน
สาม ด้านการบริหาร การเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม
โรงเรียนเรา
การกำหนดนโยบาย
สิบสองเหนือเรารักศรัทธาประพฤติด
กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือหีรือ
มีวิชา
นวัตกรรมทางการบริหาร
พัฒนาชุมชน
และการนำไปปฏิบัติการบริหารการเปลี่ยนแปลง และนวัตกรรมในสถานศึกษาเพื่อพัฒนาสถานศึกษา พัฒนานวัตกรรมการนิเทศการจัดการเรียนรู้แบบกัลยาณมิตร
โรงเรียนเรา สิบสองเหนือนามนี้เกริกไกรพวกเรา
และ เผยแพร่นวัตกรรมให้แก่สถานศึกษาใกล้เคียง
ภูมิใจ อยู่ในสถาบันเรา
มีนวัตกรรมการนิเทศการจัดการเรียนรู้แบบกัลยาณมิตร
งามประเทือง แสดเหลืองเคียงคู่นานเนาเป็นที่ยึด
และเผยแพร่ให้แก่สถานศึกษาใกล้เคียง
ใจเราให้ไฟศึกษาพัฒนาการเรียน
สี่
โรงเรียนเรา
ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย
ประพฤติด
การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้
ีมีวิชา ร่วมพัฒนาชุมชน
การจัดระบบ
การกีฬา
การให้บริการในสถานศึกษาการสร้างเครือข่ายเพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้
ระบือไปทุกแห่งหน ครูนักเรียนทุกคน มีคุณภาพและคุณธรรม
และเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม
โรงเรียนเรา
และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน
สิบสองเหนือแดนนี้สุขจริงพวกเราชายหญิง
ดำเนินการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา
พักพิงรักและศรัทธา
ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน
รวมน้ำใจ
และงานจิตอาสา
หนึ่งเดียวยึดเหนี่ยวบูชาสถาบันก้าวหน้า
เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา
การศึกษาก้าวไกล
มีเครือข่ายผู้ร่วมพัฒนา โรงเรียนกลุ่มบ้านกรวดสาม และโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตสอง ได้รับการสนับสนุนด้านงบประมาณจากต้นสังกัด ท้องถิ่น
โรงเรียนเราสิบสองเหนือนามนี้เกริกไกรพวกเราภูมิใจอยู่ในสถาบันเรา
ชุมชน ตลอดจนผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ห้า ด้านการพัฒนาตนเอง
งามประเทือง
และ
แสดเหลืองเคียงคู่นานเนาเป็นที่ยึด
วิชาชีพ การพัฒนาตนเองและ
ใจเราให้ไฟศึกษาพัฒนาการเรียน
วิชาชีพ การนำความรู้ ทักษะ ที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ
โรงเรียนเรา สิบสองเหนือเรารักศรัทธาประพฤติดี
มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา
มีวิชา
ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน
พัฒนาชุมชน
ครู และสถานศึกษา
การ
เข้ารับการอบรม พัฒนาตนเองและวิชาชีพเป็นประจำ และต่อเนื่อง เป็นผู้นำในการสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู
โรงเรียนเรา สิบสองเหนือ
นำความรู้ที่ได้รับมาพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เผยแพร่ให้แก่ครูและบุคลากรทางการศึกษา และสามารถให้คำปรึกษากับผู้อื่นได้
ให้ไฟ
ได้รับการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ สามารถนำความรู้ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการ เผยแพร่ทักษะความรู้ให้แก่ครูและบุคลากรทางการศึกษาและสถานศึกษาใกล้เคียงได้
คุณธรรม
จากการทุ่มเทแรงกาย แรงใจของบุคลากรในโรงเรียนบ้านนิคมสายโท สิบสอง เหนือ ตลอดจนได้รับความอนุเคราะห์จากผู้ปกครองนักเรียน ชุมชน คณะกรรมการสถานศึกษา ทำให้โรงเรียนบ้านนิคมสายโท สิบสอง เหนือ มีผลการปฏิบัติงานที่โดดเด่น นำมาซึ่งความภาคภูมิใจ นักเรียนมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ทุกคนมีความสุขที่ได้ร่วมทำกิจกรรม มีความรักในงานที่ทำ และตั้งใจทำงานตามที่ได้รับมอบหมาย ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยสามารถนำความรู้ที่ได้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เป็นอย่างดี